สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินคลองเก้าหนองเสือปทุมธานีนะคะเปิ้ลบอกเลยค่ะ แปลงนี้ 4 ไร่ 71 ตารางวาค่ะ ติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ ติดถนนคอนกรีต ฝั่งถนนคอนกรีตก็จะเป็นคลองเก้านะคะ ฝั่งจากฟากถนนไปก็จะเป็นคลองเก้านะคะ แปลงนี้ 4 ไร่ 71 ตารางวาค่ะทำที่จอดรถพ่วงได้ค่ะทำโกดังได้ค่ะทำเป็นธุรกิจค้าขายได้ค่ะทำเป็นร้านกาแฟได้นะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆค่ะ เพราะเขาติดกับถนนคอนกรีตเลยนะคะ ถ้าท่านซื้อ 4 ไร่ 71 ตารางวายกแปลงนะคะ เราขายมาบอกไปเลยค่ะ ไร่ละ2,500,000 บาทนะคะ แต่ถ้าท่านต้องการแบ่งนะ ไม่ซื้อทั้ง 4 ไร่ 71 ตารางวาค่ะ เราแบ่งให้ได้ค่ะ เป็น 2 ไร่ 71 ตารางวา 1 แปลง และอีก 1 แปลงเป็น 2 ไร่นะคะ ตัวนี้เราจะขายกันที่ไร่ละ3,500,000 บาทนะคะสำหรับการแบ่งนะคะ ตรงนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยว่า บรรยากาศยังโปร่งโล่งสบายไฟฟ้าน้ำประปาหน้าแปลงเลยค่ะ ไฟ3เฟสมาเรียบร้อยแล้วนะคะประปาก็หน้าแปลงแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เปลี่ยวไม่เหงานะคะ เพราะว่าแหล่งตรงนี้จะเป็นแหล่งชุมชนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ อยู่ใกล้กับอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาแค่ 4 กิโลนะคะ อยู่ห่างจากตลาดคลองเก้าอะค่ะแค่ 6 กิโล อยู่ห่างจากอำเภอหนองเสือค่ะที่คลอง10นะคะ ก็แค่ 8 กิโลเท่านั้นเห็นไหมคะ เหมาะมากค่ะ ตรงนี้อากาศโปร่งโล่งสบายนะคะ และเป็นแหล่งชุมชนค่ะ เป็นแหล่งชุมชนนะคะเนี่ยมีบ้านนะมาทำธุรกิจนะคะ มาทำที่จอดรถพ่วงมาทำโรงงานหรือจะมาทำโกดังก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ รีบเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตรงนี้นะคะคลองเก้าหนองเสือปทุมธานีหลักง่าย ๆ ก็คือเนี่ยค่ะเห็นป้ายนะคะ อู่อะไรเนี่ย อู่ช่างอะไรเนี่ย
ช่างเป้ คลองเก้า
อู่ช่างเป้คลองเก้านะคะ ก็คือที่ดินของเราติดถนน คอนกรีตเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ น้ำไฟพร้อมมากเลยนะคะ ไฟ3เฟสด้วยนะคะเปิ้ลจะบอกให้ไฟฟ้า3เฟสเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันรบกวนทุกท่านนะคะ กดติดตามและกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเปิ้ลจะมาอัปเดตคลิปที่ดินในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ 0954018698 ค่ะ สวัสดีค่ะ